รถ Toyota Tundra ปี 2026 คือรถปิกอัพขนาดใหญ่รุ่นใหม่ ที่เต็มไปด้วยสมรรถนะที่ทรงพลัง และออกแบบมาเพื่อตอบสนองการใช้งานที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นงานประจำวันการท่องเที่ยว หรือการผจญภัย นอกทางทุนดราเป็นรถที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง และความหรูหราเอาไว้อย่างลงตัวทำให้ผู้ขับมีความมั่นใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เหยียบเบรกจนถึง ครั้งสุดท้ายของการเดินทางระบบเครื่องยนต์ของรุ่นนี้ถูกออกแบบใหม่ให้มีประสิทธิภาพ สูงและประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นพร้อมกำลังที่เหมาะสำหรับงานทุกประเภทโตโยต้าใส่เทคโนโลยีใหม่ เข้ามาช่วยเพิ่มสมรรถนะของเครื่องยนต์เพื่อให้การเผาไหม้เชื้อเพลิงมีประสิทธิภาพมากที่สุดทำให้การเร่งความเร็วเป็นไปอย่างราบรื่น และมีแรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำจนถึงรอบสูงทำให้การขับขี่รู้สึกสนุก และทรงพลังในทุกสถานการณ์การขับเคลื่อนสี่ล้อถูกปรับปรุงให้มีความแม่นยำและตอบสนองดีมากยิ่งขึ้น ผู้ขับสามารถเลือกโหมดการขับเคลื่อนให้เหมาะกับสภาพทางไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางลูกรังหรือทางขรุขระระบบช่วงล่างถูกปรับให้มีความนุ่มสบายในการขับเข้าเมือง และแข็งแกร่งพอที่จะรับน้ำหนักเมื่อต้องขนของหรือพ่วงรถตามความต้องการระบบกันสะเทือนที่ดีช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือนจากทางให้ผู้ขับ และผู้โดยสารรู้สึกสะดวกสบายแม้ต้องเดินทางไกลหลายชั่วโมงภายในของทุนดราปี 2026 ถูกออกแบบให้กว้างขวางและสะดวกสบายทุกที่นั่งมีพื้นที่ขามาก เพียงพอสำหรับผู้โดยสารทุกคนวัสดุภายในถูกเลือกใช้อย่างพิถีพิถันเพื่อให้ความรู้สึกหรูหราและทนทานพร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกทันสมัยหลายรายการหน้าจอระบบสื่อสารขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์อัจฉริยะและอุปกรณ์อื่น ๆ ได้อย่างรวดเร็ว และง่ายด้านระบบความปลอดภัยโตโยต้าให้ความสำคัญอย่างมากกับความปลอดภัยของผู้ขับและผู้โดยสารระบบความปลอดภัยใหม่ถูกติดตั้งมาให้ครบตั้งแต่ระบบเบรกป้องกันการลื่นไถล ระบบเตือนการชน ด้านหน